นี่ รีวิว อืม ฟักทองกรอบนอกนุ่มในจริงๆสวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วทุกคนในรายการมากินกัน แต่ว่ามื้อนี้น้องเจ้ยบ่ได้กินดอกพี่น้องมื้อนี้น้องเจ้ยสิพามาเฮ็ดขนม ขนมอิหยังก็แม่สิเฮ็ดอันนั้นสิเฮ็ดอ่าของหวาน ฟักทอง โอเคทุกคนไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลย ไป ขั้นตอนแรก ผ่าบักอึนี่เด้อค่ะ ชิบผ่าฟักทองแบบนี้แล้วก็เอาเปลือกออก เอาตอนแบบนี้เลยเนาะแม่
เออเอาเปลือกออกอืมมันเป็นบักอืออ่อน
อ่าบักอึอ่อน
บักอืออ่อนเราเรามันบ่แก่มันเหี่ยวมันก็เลยเป็นอ่อน
ต่อไปเอาเปลือก ปาดเปลือกออก
ๆตัดเปลือกออกที่บ้านนี่เป็นยังไง
แวบแวบแวบปาดเปลือกออกแบบนี้พี่น้อง ฟักทองมันเหมือนมันบ่แน่นเนาะ
อุ้ยก็ยังว่าพวกอ่อนมันเหี่ยว
นั่นละหวานหวานเปลือกออกนี่มันได้แบบนี้ด้วยค่ะหวานเปลือกออกโอเคค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนละลายปูนขาวด้วยค่ะพี่น้อง ละลายน้ำไว้ ตัวนี้สิซอยให้เนื้อฟักทองของเรากรอบนอกแล้วก็นุ่มในด้วยค่ะ ละลายให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย
ไอ้มาเฮ็ดให้หมดเลย
ปูนขาว
หมดเลย
ละลายน้ำไว้นะจ๊ะ เป็นสีใสไปเลย
นมก็มีอยู่หั่นนะส่งกาแฟเย็นก็แซ่บเลย น้ำแข็งก็มี เราใส่นมนมหมดไป ในตู้เย็น
ยัง เหลือกระปุกหนึ่งอยู่ สองเออเหลือสอง นี่ก็ประมาณนี้เด้อค่ะ ละลายไว้ ประมาณนี้ค่ะ
เอ้ยซื้อน้ำที่รู้ว่าวันนี้ซื้อเอาสีนั่นใช่ไหม
สีเขียวบ่
สีเขียว บ่นะยำ
สีเขียวมันบ่ค่อยหวาน
เออ ยำน้ำร้อนกินมัน เก็บ กระหายน้ำ มันแห้ง มันแก่แน่อยู่
อืม
<laughs>
นาทีครึ่งก็ได้ครับมันสิโดน
ดูสิ มีอะไรส่องแสงด้วย รีบไปดูกันเถอะ
อะไรที่อยู่ในถ้ำมันต้องวิเศษแน่ ต้องไปตามเจ้านายมาซะแล้ว
โอ้ไงคุณแม็กซ์คุณมาทำอะไรที่นี่ครับ
เออโอ้มันไม่มีอะไร
อ่ะ
ขั้นตอนต่อไป หั่นเป็นตอนชิ้นน้อยๆ
โอเคค่ะ ขั้นตอนต่อไปเทน้ำปูนขาวลงไปแช่ด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปสัก พอพอพอ
เทน้ำปูนขาวแช่ไว้
เออ
แช่ประมาณจักนาทีแม่
สามสิบนาทีเลย
แช่ไว้สามสิบนาทีเด้อค่ะ ต่อไปเราก็สิไป ต้มไปต้มน้ำ
ไปต้ม ไปล้างต้ม
ไปต้มน้ำ โอเคค่ะ ลำดับต่อไปก็เป็นการล้างฟักทองนะคะพี่น้อง ล้างฟักทอง ฟักเอ้ย ล้างฟักทองนะคะ ออกจากปูนขาวนะคะทุกคน ล้างที่แช่น้ำปูนขาวไว้นะคะ เราก็จะเอาฟักทองมาล้าง
เอามาลาครับ
ทองด้วย
<laughs>
แค่นี้ หลังจากที่เราล้างเสร็จนะคะเราก็เอาฟักทองใส่หม้อค่ะ แล้วก็เติมน้ำ แล้วเราจะเอาไปตั้งแก๊สนะคะ ต้มนะคะ นี่เด้อค่ะ ใส่น้ำ ใส่ฟักทอง แล้วก็ต้มไว้นะคะ
แก้วนี่เรื่อง
แล้วเราก็ต้มให้ฟักทองสุกเสร็จแล้ว เราก็จะใส่น้ำตาล แล้วก็วางให้เย็น แล้วก็ค่อยใส่กะทิสุดท้ายนะคะ โอเค เราก็จะปล่อยต้มไว้ให้ฟักทองสุกนะจ๊ะ นี่แล้วค่ะ ฟักทองของเราก็สุกแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการใส่น้ำตาล เทน้ำตาลลง ว้า ตาลเสื่อมน้ำตาลพี่น้องเอ้ย สันเขาบ่เอิ้นว่าของหวาน แล้วก็คนให้น้ำตาลละลาย ร้อน ชิมดูความหวาน ยังไม่หวานพอ เติมน้ำตาลลงไปอีก
หนึ่งกิโลพอแล้วล่ะ
โอเคค่ะทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะเทน้ำกะทิลงไป
ขวดหนึ่งพอแล้วเหลือเฟือ
ใส่น้ำกะทิหนึ่งขวดทุกคน
คุณ
แล้วเราก็คนนะคะ นี่คน
โอ้ของกินเยอะๆเลย
อุ้ยดู
แล้วก็ชิม
นี่นะ ก็คือเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะตัก
คือบวช
ไปชิม เขาเรียกว่าอะไรนะ
ภาษาเราเรียกบวชบะอึ
เออ ภาษาลาวเขาเอิ้นว่าบวชปักอื้อ ถ้าภาษาแบบเฮาเอิ้นกันเนาะ
เชื่อมฟักทอง
แล้วก็กิน เราเรียกว่าอะไรวะ
เชื่อมฟักทองของของหวานฟักทอง
ของหวานฟักทองอะไรเงี้ยก็ได้นะทุกคน เออ ทำง่ายมาก
เดี๋ยวนี้ใช้เลยตักไปเถอะไม่ขาด
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมนะคะ นี่ค่ะทุกคน
น้ำมันไหล
เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า
น้ำมันไหลกูโตน บ่อน้ำมันไหลกูโตน
อืม
แกะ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 
นี่ รีวิว อืม ฟักทองกรอบนอกนุ่มในจริง
เปิด
ๆ มันจะแข็งๆ แต่ว่ามันนุ่มจริงๆ
ชิมดูก่อนยายป้อนนะ
อืม
นี่คือยายป้อน
<laughs>
อร่อยไหม
อร่อยว่ะ
ไม่ได้ใส่น้ำแข็งเลย
อืม เฮ้ยอร่อยจริง ฟักทองมีความมันมาก อืม อร่อยจริงๆ ทำเอง กินเองนะคะทุกคน อืม ถ้าใครแบบว่า อยากกินแล้วแบบเย็นๆนะคะ ทำเหมือนน้องเจ้ยเอาน้ำแข็งมาใส่นะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบบของหวาน น้ำมันก็จะเย็นๆกินแล้วสดชื่นดีนะคะ
เฮ้ย
ทุกคน
นะบอล ยำมายาย
อร่อยจริงๆ อร่อยปะ โอเคค่ะทุกคนนี่ก็คือการทำของหวานนะคะ ฟักทองของน้องเจ้ยครั้งแรกเลยนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องพี่หมีกับน้องเจ้ยด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องเจ้ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนบ๊ายบายนะคะบ๊ายบายค่ะ